สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวอัญชลี นามสน รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราช เขตหนึ่ง เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก การจัดการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประสบความสำเร็จ ดิฉันขอขอบคุณผู้บังคับบัญชาที่ให้ความไว้วางใจในการปฏิบัติหน้าที่ ขอขอบคุณผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครูและลูกๆนักเรียนทุกๆคน ที่สามารถ ร่วมกิจกรรมในการจัดการศึกษาจนประสบความสำเร็จ และมีอีกหลายกิจกรรมที่จะต้องพัฒนากันต่อไป เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ขออ้างเอาอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือจงดลบันดาล ให้ ผู้บังคับบัญชา คณะครูผู้บริหารและลูกๆนักเรียนตลอดจนผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายจงมีความสุขกายสบายใจ มีสุขภาพกายที่สมบูรณ์แข็งแรงมีสุขภาพใจที่ร่าเริงแจ่มใส และก็ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนาตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และก็ตลอดไปค่ะ สวัสดีค่ะ